สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ค้าเด้อค่ะ ตัดยอดมันส่งลูกค้า มื้ออื่นสิส่งเด้อค่ะ ยอดมันผู้ใดสั่งไว้ มื้ออื่นแม่ค้าสิส่งเทิงยอดเทิงหัวเด้อค่ะ เทิงหัวเทิงยอดเด้อค่ะ ตอบในอันเพจสวนให้แหน่ อันนี้แม่ค้านี่เด้อ สิเว้าให้ฟัง เพิ่นขุดมันมา มีหลายชนิด แต่เป็นโตท็อปๆ เขาว่าเด้อแม่ เพิ่นขุดเอง เพิ่นสิปลูกตอนนี้ เพิ่นก็แบบ เพิ่นสิซื้อเขากินมันก็แพงเนาะ เพิ่นบ่มีเงิน แม่ค้าสวนนี่เพิ่นเป็นคนทุกข์ตั๊ว เพิ่นบ่มีเงิน เพิ่นนี่เพิ่นก็มีสองจาน มื้อนี้เพิ่นสิต้มให้กิน เพิ่นสิต้มเด้อ เพิ่นสิต้มกินมื้อนี้เด้อ มื้อนี้อ่ะ ตัวแรก หัวน้อยดอกเอามากินพี่น้อง หัวใหญ่เอาไปขาย ตัวนี้คิวซู 137 เพิ่นว่า เนื้อสิออกสีม่วงๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน เนื้อสิออกสีม่วงๆ เด้อค่ะ คิวซู 137 ออกม่วงขาว มื้อนี้สินึ่งกิน มีคิวซู 137 ว่าซั่น ตัวที่สองสิต้มกินมื้อนี้ เดี๋ยวเด้อ สิให้เบิ่งเนื้อ ตัวที่สองสิต้มกินมื้อนี้ เป็นผิวนอกแบบนี้เด้อ เป็นทาเนกะว่าซั่น เทนากะ มุราซากิ เป็นเนื้อสีม่วงคือกันพี่น้อง เป็นทาเนกะ เป็นมันม่วง เป็นตระกูลมันม่วง สองตัวเลยค่ะ มันม่วง ตัวนี้เป็นขาวผักกาด คุริโคกาเนะว่าซั่นพี่น้อง เนื้อข้างในก็สิออกเหลืองหน่อยหนึ่ง เป็นคุริโคกาเนะ สิโหน่ง หลังจากไลฟ์สดแล้วก็สิไปต้ม ตัวนี้เป็นเบนิโคกาเนะว่าซั่น เบนิโคกาเนะ หัวออกขาวๆ เด้อพี่น้อง ปลูกอยู่ดินเหนียวตั๊ว สวนมันเป็นดินเหนียว ดินโพนนะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นดินโพนว่าซั่น นี่มีสองหัว เพิ่นสิต้มกินมื้อนี้ เบนิโคกาเนะว่าซั่นนี่พี่น้อง นี่เบนิโคกาเนะ เนื้อข้างในก็สีเหลืองๆ พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งพี่น้อง ว่าปาดดากมันให้เบิ่ง ปาดหัวปาดท้าย นี่เนื้อมันสิเป็นแบบเบนิโคกาเนะว่าซั่น นี่ เบนิโคกาเนะว่าซั่น ตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้ง ตัวนี้เป็นสายน้ำผึ้งอินโดพี่น้อง สายน้ำผึ้งอินโดมื้อนี้ สายน้ำผึ้งอินโดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิปาดให้เบิ่ง สิเฮ็ดสิกิน สิต้มกินมื้อนี้ สายน้ำผึ้งอินโดเด้อพี่น้อง นี่สายน้ำผึ้งอินโด เนื้อเป็นแบบเด้อพี่น้อง สายน้ำผึ้งอินโดนีเซีย เป็นมันหวานญี่ปุ่น ตัวนี้ก็สายน้ำผึ้งคือกันพี่น้องเอ้ย ต้มสองหัวมื้อนี้ ตัวนี้เป็นฮายาโตะว่าซั่น แม่นบ่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นฮายาโตะพี่น้อง เดี๋ยวสิปาดเนื้อให้เบิ่ง ฮายาโตะ ขุดมาเพื่อต้มกินเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะ นี่ฮายาโตะว่าซั่น ขุดมาต้มกินเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะ นี่ฮายาโตะเด้อนี่ ไผบ่เคยกินก็เบิ่งไว้เด้อ ตัวนี้เป็นฮาโลวีนว่าซั่น ตัวนี้เป็นฮาโลวีนพี่น้อง นี่ฮาโลวีน ฮาโลวีน ตัวนี้เป็นฮาโลวีน เดี๋ยวสิปาดท้ายมันให้เบิ่งว่าเนื้อข้างในเป็นจั่งใด ฮาโลวีน ตัวนี้ฮาโลวีนพี่น้อง นี่คือฮาโลวีน โอ้ คือบ่ชัดเนาะกล้อง นี่ฮาโลวีนพี่น้อง ฮาโลวีนสิต้มให้กิน นี่สิต้มกินเด้อมื้อนี้ ฮาโลวีน ต่อไปพี่น้อง เบนิยูกะว่าซั่น บ่ฮู้ว่าสิต่างกันกับเบนิอย่างใดนี่ เขาว่าเบนิยูกะ ซื้อมาปลูกก็สิลองกินเบิ่งพี่น้อง ปาดเนื้อดากมันให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ นี่เบนิยูกะว่าซั่นพี่น้อง ลองเบิ่ง ผู้ข้าสิกินให้เบิ่ง อันเขาว่ายางหลายๆ นี่พี่น้อง มันปั้นหวานแต่คุณภาพดินดี นี่เบนิยูกะ นี่เบนิยูกะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้เป็นม่วงมาลีบ่พี่น้อง นี่ม่วงมาลี นี่ม่วงมาลีคือกัน ก็สิต้มกินอีกมื้อนี้ มื้อนี้สิต้มกินพี่น้อง มีม่วงมาลี นี่เป็นสี อ๋อ เดี๋ยวปาดให้เบิ่งชัดๆ พี่น้อง ม่วงมาลีว่าซั่น สิต้มกิน เดี๋ยวเด้อ ม่วงมาลีพี่น้อง ตัวนี้ม่วงมาลี นี่สิต้มกินจักหน่อยนี่ รีวิวแล้วนี่ล่ะ สิไปต้มกินพี่น้อง หลังจากถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งนี่ว่าสิต้มพันธุ์หยังแหน่ นี่ม่วงมาลีสิต้มกิน ตัวนี้พี่น้อง ส้มโนอิ ส้มโนอิสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดพี่น้องของสวนเฮา ส้มโนอิ ขุดมาซิมเบิ่ง กินทุกพันธุ์พี่น้อง ปลูกเองกินเอง เนี่ย ส้มโนอิ นี่ส้มโนอิพี่น้อง ส้มโนอิเด้อตัวนี้พี่น้อง ตามที่เขาว่าเด้อพี่น้อง ตัวนี้ผู้ข้าบ่ทันเว้าเรื่องรสชาติให้เบิ่ง ไลฟ์สดให้เบิ่งว่าสิต้มกินมีพันธุ์หยังแหน่ หลังจากสุกแล้วก็สิมาเฮ็ดกินให้เบิ่ง แล้วสิกินแล้วสิเว้าให้ฟังว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด นี่คือส้มโนอิพี่น้อง ตัวนี้เป็นอันโนะเปลือกแดงพี่น้อง อันโนะนี่ผู้ข้าปลูกดินโพน โอ้ พี่น้อง อันโนะเปลือกแดง ตั้งหาก อันโนะเปลือกแดง อันโนะเปลือกแดง เนื้อก็สิแบบนี้เด้อพี่น้อง อันโนะเปลือกแดง นี่คืออันโนะเปลือกแดง ก็สิลองต้มกินเบิ่งแหละ นึ่งกินพี่น้อง นึ่งกินอันโนะเปลือกแดง ไผบ่ทันเคยเห็นเคยหยังก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันโนะเปลือกแดงนี่เด้อ ที่กำลังรีวิวสิตึงมันเด้อพี่น้อง อันโนะเปลือกขาวอยู่ไสนอนี่ เบนิฮารุกะ มันนี่ล่ะ เขาว่ามันเสี้ยนหลายพี่น้อง เอาไปขายยามใดก็ว่าเสี้ยนหลาย เบิ่งสิลองกินเบิ่ง มันมีเสี้ยนบ่พี่น้อง เบนิฮารุกะว่าซั่น อันโนะเปลือกขาวนะคะ เนี่ย ต้มกิน ตัวนี้พี่น้อง อันโนะเปลือกขาวว่าซั่น โอ้ จักแม่นอีไปทั่วทีปทั่วแดนได้สายพันธุ์ แล้วแต่เขาเจ้าสิว่าเด้ ก็ซื้อเขาเจ้ามาปลูก ปลูกทุกพันธุ์อยู่สวนนี่ สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนี่ ไปขุดมานี่ กำลังนั่งล้างนั่งส้มอยู่สิกินพี่น้อง นี่อันโนะเปลือกขาวนี่ เดี๋ยวจั่งสิเบิ่งเนื้อ นี่ก็อันโนะเปลือกขาวพี่น้อง นี่อันโนะเปลือกขาว ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มื้อนี้สินึ่งกิน บอกอีกรอบหนึ่งเด้อ